คู่รักดาราตอบแล้วความสัมพันธ์ล่าสุดหลังมีข่าวลือเลิกกัน เจอข่าวเลิกรากันมาพักใหญ่ทีเดียวสำหรับคู่รักนักแสดงหนุ่มแบงค์ธิติและสาวพิมฐาฐานิดาแต่ล่าสุดหนุ่มแบงค์ได้ออกมาตอบความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเจ้าตัวเผยแบบงงๆว่าเราเลิกกันตอนไหนพร้อมย้ำว่าความรักยังแฮปปี้ดีมากส่วนเรื่องแต่งงานตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนแต่งงานเพราะอยากตั้งใจทำงานและสร้างความมั่นคงก่อนแม้รู้ว่าพิมฐาอายุสามสิบสองแล้วส่วนตัวเองยังยี่สิบเก้าแต่ก็ขอเวลาอีกหน่อยหากทุกอย่างลงตัวก็แต่งแน่นอน ส่วนเรื่องที่ถูกแซวว่าบ้านหลังใหม่ของสาวพิมฐาคือเรือหอหรือไม่นั้นหนุ่มแบงค์ชี้แจงว่าเป็นบ้านของแฟนสาวตนแค่ช่วยดูแลตกแต่งเฉยๆถ้าเป็นเรือนหอจริงๆต้องเป็นอีกหลังแต่ตอนนี้ยังไม่มีแน่นอนจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ คู่รักดาราตอบแล้วความสัมพันธ์ล่าสุดหลังมีข่าวลือเลิกกันเจอข่าวเลิกรากันมาพักใหญ่ทีเดียวสำหรับคู่รักนักแสดงหนุ่มแบงค์ธิติและสาวพิมฐาฐานิดาแต่ล่าสุดหนุ่มแบงค์ได้ออกมาตอบความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเจ้าตัวเผยแบบงงๆว่าเราเลิกกันตอนไหนพร้อมย้ำว่าความรักยังแฮปปี้ดีมากส่วนเรื่องแต่งงานตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนแต่งงานเพราะอยากตั้งใจทำงานและสร้างความมั่นคงก่อนแม้รู้ว่าพิมฐาอายุสามสิบสองแล้วส่วนตัวเองยังยี่สิบเก้าแต่ก็ขอเวลาอีกหน่อยหากทุกอย่างลงตัวก็แต่งแน่นอน ส่วนเรื่องที่ถูกแซวว่าบ้านหลังใหม่ของสาวพิมฐาคือเรือหอหรือไม่นั้นหนุ่มแบงค์ชี้แจงว่าเป็นบ้านของแฟนสาวตนแค่ช่วยดูแลตกแต่งเฉยๆถ้าเป็นเรือนหอจริงๆต้องเป็นอีกหลังแต่ตอนนี้ยังไม่มีแน่นอนจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ